ของถูกเนี่ยพอมีแต่ของดีมีไหมคะพี่เชาคะ
ทุกตลาดหุ้นน่ะแหละมันจะมีประมาณพี่ชาวเซว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ถ้าเกิดเปรียบเทียบจากโลนะโลช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนใช่ไหมที่มีที่มีเรื่องของสงครามกับกับทางเขมรนะอันนั้นหุ้นไทยโลเลย
ค่ะ
ก็ก็เหมือนจะขึ้นมาเยอะก็ดูไม่ถูกแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นมุมมองมอง
อืม
angle หนึ่งที่เรามอง แต่แต่ถ้าเกิดเรามองแบบยาวๆอ่ะก็ต้องไปนั่งดูหุ้นหุ้นแต่ละตัวนะว่ามันถูกแพงหรือเปล่าแต่การลงทุนมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นไงมันต้องดูเรื่องของอ่าธุรกิจเรื่องของความความแน่นอนของธุรกิจเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของอนาคตว่ามันจะเติบโตหรือมันจะแย่ลงอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาเพิ่ม
ค่ะ
คือคนชอบมองว่าตลาดหุ้นเอ่อเป็นรอบๆเราจะมันขึ้นมาแล้วมันจะจบรอบแล้วอะไรเงี้ยคือ พี่ชาวกลับมองว่าไอ้ที่ทุกคนคิดอ่ะมันไม่มีใครรู้หรอก ถามว่าจบรอบหรือยังไม่มีใครตอบได้ถูกปะคนตอบก็คือเดาใช่ไหมก็เดาไปเรื่อยถูกบ้างผิดบ้างแล้วแต่ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย High Quality Super Stock เนี่ยมีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะพี่เชา
สามเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน คืออดีตที่ผ่านมาเราก็เห็นถ้ามองย้อนหลังยี่สิบปีที่ผ่านมาก็จะเห็นหุ้นโรงพยาบาลหุ้นค้าปลีกใช่ไหมอันนี้
ค่ะ
super stock ขึ้นมาหลายสิบเท่ามันเห็นแล้วไงก็เฉลยแล้วก็รู้เป็นหน้าตาแบบนี้แหละแต่คำถามคือเราต้องถามเราต้องตอบให้ได้ว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้ามันจะเป็นตัวไหนไงอันนี้มันยาก
ค่ะ อา ค่ะ พี่เชามองเห็น Mega Trend ไหนที่ดูจะมีแนวโน้มเป็น Super Stock ในอนาคต วิเคราะห์เจาะลึก สาม สินทรัพย์เดือด ทอง หุ้น ค่าเงิน จะพุ่งหรือจะพัง ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับงานสัมมนาสุดพิเศษ ที เอฟ เอ็กซ์ Station on Ground สองพันยี่สิบห้า ที่จะรวมตัวนักลงทุน นักวิเคราะห์ และผู้เชี่ยวชาญ ตัวจริงเสียงจริง ที่หอประชุมสังเวียนอินทรวิชัย ชั้น เจ็ด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พิเศษงานนี้เข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่นั่งมีจำนวนจำกัด ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ค่ะ พี่เชาเป็นผู้ที่มีศรัทธาความเชื่อในตลาดหุ้นไทยมาตลอดนะคะ ในช่วงที่ตลาดมืดมนแล้วก็เกิดวิกฤตมากๆ พี่เชาก็ยังเคยคุยกับกีตาร์แล้วก็บอกว่าในวิกฤตเนี่ยมีโอกาส พี่เชามองเห็นโอกาสมานานแล้ว ซึ่งนั่นหมายถึงสิ่งที่เราเคยคุยกันในช่วงของหลายเดือนที่ผ่านมาจังหวะที่ตลาดลงไปหนักๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดฟื้นแล้วจริงๆค่ะพี่เชา แล้วก็ฟื้นมาเป็นระดับ สองร้อย จุดด้วยนะคะ ก็เลยมีคนบอกว่าฟื้นมาตอนนี้เนี่ยไม่ได้ถูกแล้ว ไม่ใช่จังหวะที่หุ้นไทยอาจจะน่าสนใจเหมือนในช่วงที่ผ่านๆมาแล้วนะคะ พี่เชามองหุ้นไทยในตอนนี้ยังไงคะ ราคาเนี่ยยังถูกไหม หรือว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้แพงหรือยังคะ
ก็คนก็ชอบเทียบเปรียบเทียบกับช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเปรียบเทียบจากโลนะโลช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนใช่ไหมที่มีที่มีเรื่องของสงครามกับกับทางเขมรนะอันนั้นหุ้นไทยโลเลย
ค่ะ
ก็ก็เหมือนจะขึ้นมาเยอะ ก็ดูไม่ถูกแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นมุมมองมอง
อืม
angle หนึ่งที่เรามอง แต่แต่ถ้าเกิดเรามองแบบยาวๆอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องไปนั่งดูหุ้นหุ้นแต่ละตัวนะว่ามันถูกแพงหรือเปล่า เคล็ดลับง่ายๆเลยที่แบบทุกคนใช้ได้พี่ชาวว่านะเราก็ดู earning yield ก็คือปันผลนะ dividend yield เนี่ยแหละมันอะไรเป็นอะไรที่ที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าว่าที่เราซื้อมันถูกหรือแพง ถ้าเราได้ปันผลเยอะ เราซื้อในราคาที่ปันผลมัน yield มันสูงๆอ่ะ more than likely คือมันมีโอกาสที่เป็นหุ้นที่ไม่แพงถูกไหมสมมติเราซื้อหุ้นตัวหนึ่ง สมมติได้ dividend yield สิบเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆหุ้นไม่แพงนะเราซื้อในราคาที่ดี แต่ถ้าเราซื้อทางตรงกันข้ามถ้าเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งได้ปันผลหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย common sense คือเราซื้อแพงไปถูกปะเออแค่นั้นเอง แต่แต่การลงทุนมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นไงมันต้องดูเรื่องของธุรกิจเรื่องของความความแน่นอนของธุรกิจเรื่องของความแข็งแกร่ง เรื่องของอนาคตว่ามันจะเติบโตหรือมันจะแย่ลงอันนี้ก็ต้องไปพิจารณาเพิ่ม แต่ bottom line ที่พี่ชาวอยากให้ทุกคนคิดคือ ถ้าเราดู dividend yield เป็นหลักเนี่ยเราก็จะพอทราบแล้วว่าเราซื้อหุ้นที่ราคาที่ถูกหรือแพงอะไรเงี้ยง่ายๆเลยครับ
แล้วคือถ้าในสายตาพี่เชานะคะ พี่เชาน่าจะทำการบ้านเยอะนะคะ เอ่อ ดูจาก Dividend Yield ตอนนี้เนี่ย อ่า มันถูก มันแพง หรือว่ามันกลางๆ
ก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะพี่ชาวว่านะ คือคือมันมี SET SET มันมีหุ้นหลาย ๆ ตัวอาจจะเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็ก ที่ dividend yield อ่า say ว่าเกินห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอ่ะห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะในธุรกิจที่ที่ดูเหมือนจะมีความแน่นอนสูงด้วยมีความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะ
อนาคตน่าจะไปได้เรื่อยๆ ไม่แย่ลงหรืออาจจะดีขึ้นนิดหน่อยด้วยซ้ำไป yield ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมีมีหลายตัวเลย
ค่ะ
ก็แสดงว่าหุ้น
อืม
in general เนี่ยมันมีหุ้นหลายตัวที่ตอนนี้ราคาไม่แพง พี่ชาว่านะ ถ้าเกิดพี่ชาดูอย่างเงี้ยก็ก็จะเห็นแล้วว่ามีหุ้นหลายตัวที่ราคาไม่แพง แต่ว่ามันก็มีหุ้นบางตัวแพงนะเราก็ต้องไปไล่ดูแต่ละตัว
ค่ะ
เราไม่สามารถพูดแบบเหมาหมดเหมาเข่งอย่างนั้นหรอกครับ
ค่ะ แล้วที่เราคุยกัน เอ่อ จริงๆช่วงต้นเมื่อสักครู่นะคะ ก่อนเข้าพี่เชาบอกว่า คือถ้าเป็นมุมพี่เชาเนี่ย มันเพิ่งเริ่มต้นด้วยซ้ำนะคะ คืออย่าเพิ่งไปฟันธงว่ามันจบรอบแล้ว ตลาดจะไม่ไป เรา เอ่อ มาถึงจุดที่ rebound จนกระทั่งหมดรอบนะคะ ทำไมพี่เชามองว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ
คือคนชอบมองว่าตลาดหุ้นเอ่อเป็นรอบๆเราจะมันขึ้นมาแล้วมันจะจบรอบแล้วอะไรเงี้ยคือพี่ชาวกลับมองว่าไอ้ที่ทุกคนคิดอ่ะมันไม่มีใครรู้หรอก ถามว่าจบรอบหรือยัง ไม่มีใครตอบได้ ถูกปะเพราะว่า เอาจริงๆคือมันอาจจะจบรอบจริงอาจจะลงกลับไปใหม่ หรืออาจจะขึ้นไปเรื่อยๆเป็นปีก็ได้ อันนี้ไม่มีใครรู้ เพราะอะไรฮะ เพราะตลาดหุ้นมันคือความเห็นของมนุษย์ที่เล่นหุ้นทุกคนในในในหุ้นไทยถูกไหมถ้าทุกคนมองดีก็ก็ซื้อหุ้นหุ้นก็ขึ้นต่อ ถ้าทุกคนแบบผิดหวังแบบมองเศร้ามองแย่ แยกกันขายหุ้นมันก็ลง เพราะฉะนั้นคำถามคือ เราจะไปรู้ได้ไงว่า as a group คนคนทั้งหมดที่เล่นหุ้นไทยเนี่ย ทุกคนมองยังไงจากนี้ไปเดือนสองเดือนข้างหน้าคำตอบคือไม่มีใครรู้ คนตอบก็คือเดาใช่ไหมก็เดาไปเรื่อยถูกบ้างผิดบ้างแล้วแต่ก็แค่นั้นเองเออพี่ชาวมองอย่างนั้นแหละก็คือไม่มีใครรู้หรอก
ค่ะ
หน้าที่เราคือเราลงทุนหุ้นที่คิดว่าดี
อืม
แล้วก็ อ่าได้ return ที่ดีปันผลที่ดี อนาคตกำลังเติบโตอะไรเงี้ยแค่นี้เราก็โอเคแล้วพี่เชาวว่าการเดาตลาดหุ้นมันเดาไม่ได้หรอก ครับ
ค่ะ ทีนี้คือมันก็จะต้องมีการ เอ่อ เตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะ ลงทุนในทุกๆสภาวะนะคะ คือถ้าสภาวะนี้พี่เชาบอกว่ามันก็ยังมีของถูกที่ให้ผลตอบแทนได้ดีอยู่นะคะ แต่คือของถูกนั้นเนี่ย เอ่อ มันดีหรือเปล่าเนี่ย เราก็อาจจะต้องสแกนเหมือนกันนะคะ ของถูกเนี่ยพอมี แต่ของดีมีไหมคะพี่เชาคะ
หุ้นที่มันเป็นดีแบบ super stock เติบโตต่อเนื่องยาวนานเอาจริงๆคือมันมีน้อยนะทุกๆทุกตลาดหุ้นน่ะแหละมันจะมีประมาณ วิชาวเซว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือสามเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
ค่ะ
สมมติเราหยิบหุ้นมาดูร้อยตัวหุ้นที่มันจะเติบโตต่อเนื่องยาวนานเป็นสิบปีอ่ะ อาจจะมีประมาณหนึ่งถึงสามตัวแค่นั้นเอง ไม่ใช่เฉพาะหุ้นไทยนะหุ้นนอกก็เป็น น้องกีตาร์ดูหุ้นอเมริกาเนี่ยหุ้นที่มันขึ้นจริงๆมีกี่ตัวไม่เยอะนะ <laughs> มันจะมีหุ้น tech ไม่กี่ตัวตัวใหญ่ๆที่ขึ้นเยอะนะหุ้นจำนวนมากมันไม่เห็นขึ้นเลยเออก็เหมือนกันหุ้นไทยก็เหมือนกันนั่นแหละมันจะมีหุ้นที่ดีแบบ
ค่ะ
high quality super stock อ่ะมันมีไม่เยอะ เพราะธุรกิจทำยากไง ใครจะทำธุรกิจที่แบบโตยี่สิบปีติดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ง่ายนะเราไปทำเองก็ทำไม่ได้หรอกใช่ไหมเออมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น ก็เลยของดีอ่ะมีแต่มีน้อยก็ต้องเลือกดีๆแล้วกัน
ค่ะ คือมีน้อยเมื่อสักครู่พี่เชาพูดถึง อ่า stat นะคะ คือจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย High Quality Super Stock เนี่ย มีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะพี่เชา
สามเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน <laughs> พูดจริงไปดูประวัติศาสตร์อันนี้ไม่ได้โม้ไปดูประวัติศาสตร์ย้อนหลังเลยหุ้นเออหุ้นที่มันขึ้นได้ต่อเนื่องยาวนานอ่ะไปดูย้อนหลังยี่สิบปีอ่ะมันมันมีมีแค่สามเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ว่าหุ้นไทยนะหุ้น
สามเปอร์เซ็นต์ อืม
NASDAQ หุ้นดาวโจนส์ก็เหมือนกัน มันมีแค่สามเปอร์เซ็นต์ที่มันเติบโตต่อต่อเนื่องยาวนานได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้คือ อ่า เราก็ต้องมาหาแหละ สามเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ อ่า High Quality หรือ Super Stock ในบ้านเราตอนนี้นะคะ คุณสมบัติมันคืออะไรคะพี่เชาคะ คือแต่ละประเทศเนี่ย เอ่อ เขาอาจจะมีหุ้นที่เป็น High Quality อยู่สัดส่วนน้อยนั่นแหละนะคะ แต่ว่า เอ่อ Quality มันก็แตกต่างกันไป Character ของบริษัทก็แตกต่างกันไปนะคะ คืออเมริกาจะมี Tech นะคะ ฝั่งของบ้านเราก็อาจจะเป็น Non Tech นะคะ อาจจะเป็นสาย Value นิดนึงนะคะ High Quality ของเราที่พี่เชามองเห็นเนี่ย เอ่อ คือหน้าตาเขาเป็นยังไง Character เขาเป็นยังไงล่ะคะ
Character คือง่ายๆคือมันต้องเติบโตต่อเนื่องยาวนานนะและอะไรที่มันเติบโตต่อเนื่องโดยที่คู่แข่งทำอะไรมันไม่ได้อะก็แปลว่ามันต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่มันชนะคู่แข่งไงมันเก่งกว่าคู่แข่งเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความสามารถในในการแข่งขันอย่างยั่งยืนนะหรือเขาเรียกว่าอะไร moat หรือ ดี ซี เอ นะ Durable Competitive Advantage นี่คือลักษณะของมันซึ่งแต่ละอันนี้มันคือทั้งโลกเป็นเหมือนกันหมดแต่แต่แต่ละประเทศมันเป็นก็ต้องไล่ดูไงว่าอย่างอเมริกาเป็นหุ้น
ค่ะ
tech นะหุ้นพวก
ค่ะ
ชิปพวกอะไรที่แบบเก่งมากๆจนทุกคนสู้ไม่ได้อะ Nvidia Microsoft อะไรอะ
ค่ะ
Google เนี่ยมันชัดเจนใช่ไหมมันเก่งมากจนทุกคนสู้ไม่ได้
ค่ะ
ก็ก็เป็นหุ้น super stock ไป Facebook นู่นนี่นั่นนะหุ้นไทยมันก็พอมีนะแต่เป็นลักษณะเป็นของคนไทยไงมันก็จะเป็นอีก character หนึ่งเช่นมันอาจจะเป็นอะไรที่คนไทยทำได้ดีอะไรเงี้ยพี่ชาวว่านะหรือจะเป็นเทรนด์บางอย่างซึ่งกำลังเกิดขึ้นในในประเทศไทยซึ่งมันเป็นแบบเป็น megatrend ในบางเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะเติบกำลังเติบโตอยู่ตอนนี้แล้วก็อนาคตอาจจะมีโอกาสไปต่างประเทศได้เติบโตได้เป็นสิบยี่สิบปีอะไรเงี้ยมันก็มี chance ซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วมันตัวไหนจะมาจริงไงเราก็ต้องคาดเดาเนอะเฉลยจริงก็ต้องรอสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้ามานั่งไล่ดูว่าที่เราคิดจะถูกเปล่าใช่ไหมก็แค่นั้นเองเกมหุ้นคือถ้าเราเลือกถูกเราก็รวยถ้าผิดเราก็ซวยนิดนึงคืออดีตที่ผ่านมาเราก็เห็นถ้ามองย้อนหลังยี่สิบปีที่ผ่านมาเราจะเห็นหุ้นโรงพยาบาลหุ้นค้าปลีกใช่ไหมอันนี้
ค่ะ ค่ะ
super stock ขึ้นมาหลายสิบเท่ามันเห็นแล้วไงก็เฉลยแล้วก็รู้เป็นหน้าตาเป็นเงี้ยแหละแต่คำถามคือเราต้องถามเราต้องตอบให้ได้ว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้ามันจะเป็นตัวไหนไงอันนี้มันยากก็ต้องคิดเอาเองก็ต้องแต่แต่วิธีคิดก็คิดที่พี่ชาวพูดไปแล้วไงก็ต้องคิดหากิจการที่มันเติบโตต่อเนื่องยาวนานที่มีความสามารถชนะคู่แข่งในบางเรื่องที่คนไทยเก่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อา ค่ะ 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 พี่เชาวยกตัวอย่างชัดมากอย่างค้าปลีกแล้วก็โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่านั่นคืออดีตไปแล้วนะคะ อยากชวนพี่เชามามองอนาคตด้วยสายตาที่แหลมคมของพี่เชานะคะ
ใช่
คือตอนนี้มีหลาย เอ่อ ธุรกิจเหมือนกันที่เราเห็นแล้วก็นักลงทุนก็คงจะจับตาอยู่ อยู่ว่าอันนี้คือใช่ super stock ในอนาคตหรือเปล่านะคะ มากับเทรนด์ที่มาแรงหลายๆเรื่องนะคะ จะเป็นเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจในสไตล์ที่เป็น wellness หรือว่าธุรกิจที่เป็นสาย beauty นะคะ หรือว่าธุรกิจที่กระทั่งคนไทยดูจะทำได้ดีอยู่เสมอๆนะคะ ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ service บริการธุรกิจร้านอาหารนะคะ อ่า พี่ชาวมองเห็น megatrend ไหนที่ดูจะมีแนวโน้มเป็น super stock ในอนาคต
ที่น้องกีตาร์พูดมาก็คือตรงตรงเผงเลยนะคล้ายๆที่พี่เชาคิดทุกคนเห็นนะคือคนเราประเทศไทยเก่งอะไรอาหารเราอร่อยมาบริการทางการแพทย์เราดี
อืม
service mind เราดีมากเลยนะประเทศไทยเนี่ยฝรั่งชมใช่ไหมแล้วแพทย์เราก็เก่งนะธุรกิจโรงไอเกี่ยวกับโรงไอโรงพยาบาลหรืออะไรเกี่ยวกับแพทย์สมัยใหม่เนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าคนเก่งของประเทศไทยส่วนใหญ่ไปเรียนหมอหมดอะไรเงี้ยก็คือคนเก่งไปเป็นหมอกันหมดอ่ะก็คือเรามีจุดแข็งตรงตรงหมอเราเก่งอ่ะถูกป่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นพวกเนี้ยที่มีโอกาสที่จะเป็น megatrend ของประเทศไทยนะแต่แต่โรงพยาบาลอาจจะอาจจะผ่านไปแล้วอาจจะมีเรื่องของใหม่เรื่องของแพทย์กับสมัยใหม่ไงเพราะว่าเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
longevity เรื่องของ new technology ใหม่ๆซึ่งมันเป็น new paradigm ซึ่งเราต้องดูอ่ะมันอาจมีอะไรใหม่ๆซึ่ง เป็นเรื่องใหม่เช่นอาจจะเซว่าทำให้คนเราไม่แก่อายุยืนยาวได้ร้อยยี่สิบปีหรือเราอาจจะไม่ไม่ไม่เป็นมะเร็งอีกแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้นั่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เราต้องศึกษาอันนี้คือยกตัวอย่างหรือรวมถึงง่ายๆก็คือคนไทย คนไทยเก่งอะไรล่ะคนไทยก็อ่ามีครีเอทีฟนะทำสร้างสรรค์พวกหนังเก่งเห็นไหมคนไทยเก่งคนไทยก็ สวยแต่งหน้าเก่งอะไรเงี้ยประเทศไทยชนะนะอย่างเราแข่งกับสิงคโปร์พี่จะถามว่าถ้าเราต้องแข่งกับสิงคโปร์แข่งกับไต้หวันแข่งกับจีนแข่งกับญี่ปุ่นแข่งกับเกาหลีอะอะไรเราสู้เขาได้บ้างอะพี่ชายว่าผู้หญิงไทยแต่งหน้าสู้ได้นะสวยกว่า
ค่ะ
สิงคโปร์ถูกป่ะเออถ้าเราไปแข่งเรียนเลขกับเขาไปสอบอะไรอะวัดคะแนนโอลิมปิกเราก็แพ้สิงคโปร์นะเราคงไม่ฉลาดเท่าเขาอะแต่แต่งหน้าสวยอะผมว่าสิงคโปร์สู้ไทยไม่ได้
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยเราก็เน้นที่เราจุดแข็งเราสิเราก็มีไงสิงคโปร์อิจฉาได้ว่าเราเราสวยกว่าเราครีเอทีฟกว่านะผมมีเพื่อนสิงคโปร์ก็ชมว่า อ่าชอบโฆษณาประเทศไทยอ่ะแล้วก็ชอบหนังไทย ก็คนไทยคิดได้ไงไม่รู้มุกแปลกๆอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยคนสิงคโปร์คิดไม่เป็นนะเขาเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะเขาเรียนเก่งแต่เขาคิดครีเอทีฟไม่ค่อยได้ เนี่ยคือจุดแข็งเราอะไรเงี้ยรวมถึงนางงามด้วยแหละคนไทยหน้าตาดี
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ